สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้มาในบรรยากาศแปลกๆนะคะ ก็คือที่เคยบอกไว้นะคะว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับห้อง party room ของสามีนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าห้องห้อง party room ของที่นี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้อง ขอออกไปด้านนอกก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านนอกตรงถนนตรงที่บ้านนะคะ แล้วก็พอเข้ามา นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบว่าตึกเก่าๆนะคะ เป็นเหมือนบ้านเก่าๆนะคะ เราก็เดินเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ นี่พอเข้ามาข้างในเปิดประตูมาจื๊บก็จะเจอเอ่อ เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะ อันนี้สามีทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกว่าเขาได้งานไม้ด้วยนะคะ ก็คือที่บ้านเป็นโรงงานไม้นะคะ นี่ก็คือจะเป็นโต๊ะทั้งหมดเลยนะคะ เขาก็จะทำเองเลยนะคะ เป็นโต๊ะไม้ เป็นบรรยากาศการตกแต่งทั้งหมด คือสามีทำด้วยตัวเองเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทำพัฒนาให้มันแบบว่าสามารถจุคนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่และที่สำคัญจุดพีคของเขาก็จะเป็นจุดขายของเขาก็คือเป็นเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เก้าอี้ที่เป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปก้นค่ะ <laughs> สามีเป็นคนชอบก้นนะคะ นี่จะเป็นรูปก้นนะคะ คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนข้างในเคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของครัวนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในครัวนะคะ ครัวนี้ของเราสามารถทำเหมือนที่บอกนะคะ อบพิซซ่าได้นะคะ ก็จะมีสองเตานะคะ เตาบนกับเตาล่าง อันนี้คือเตาของอบพิซซ่านะคะ และอันนี้ก็คือจะเป็นในในครัวนะคะ เหมือนร้านอาหารเลยค่ะ มีแก้วเห็นไหมคะ แก้วเต็มไปหมดเลยนะคะ สำหรับนักดื่มทั้งหลายของที่เยอรมันนะคะ นี่แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องล้างจานนะคะ เครื่องล้างจาน เครื่องทำครัวนะคะ แล้วก็จะมีแก้วเยอะเลยค่ะ เหมือนร้านอาหารใหญ่ๆร้านหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เก็บของของเรานะคะ ในครัวนะคะ อันนี้จะเป็น บริเวณบาร์นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่ที่เก็บเครื่องดื่มค่ะ จะบอกว่าเครื่องดื่ม <laughs> ก็คือเหมือนร้านอาหารดีๆนี่เองนะคะ มีทุกอย่างค่ะ อันนี้ยังน้อยนะคะ ปกติถ้าเกิดว่ามีงานพิซซ่าปาร์ตี้จริงๆ เขาก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ และนี่ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเครื่องดื่มนะคะ ตู้เก็บเครื่องดื่มนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเปิดประตูให้ดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะคะ เพิ่งทำความสะอาดไปนะคะ ก็คือ นี่บรรยากาศติดถนนเลยนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ ก็คือเป็นงานไม้ทั้งหมดนะคะ สามีเขาก็ทำเองนะคะ ประตงประตูอะไรอย่างเงี้ย คือทำเองหมดเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของค่ะ เป็นตู้เย็นที่ใส่ของได้นะคะ และตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังน้อยนะคะ ปกติจะซื้อไว้เยอะกว่านี้ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ จะเป็นแอลกอฮอล์ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพวกช็อตพวกอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ นี่ก็จะเป็น ในครัวนะคะ เป็นบาร์ครัวของเรานะคะ พอเดินออกมานะคะ ก็จะเป็นห้อง <laughs> ห้อง <laughs> มีคนเดินผ่าน นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ จืบ แล้วก็จะมีเครื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นพวกจาน พวกอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นพวกจาน พวกช้อน พวกส้อมนะคะ สำหรับให้ เอ่อ สำหรับงานปาร์ตี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เตาผิงของเขาค่ะ เครื่องทำความอุ่นนะคะ เครื่องทำความร้อนนะคะ ของเขานะคะ และตรงนี้ก็ยังเป็นได้อีกมุมหนึ่งนะคะ นั่งได้ประมาณสิบคนนะคะ ตรงนี้ นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นครัวนะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์สามารถนั่ง drink ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ ถ่ายให้ดู วันนี้ถ่ายให้ดูหมดเลยนะคะ อืม นี่นะคะ บรรยากาศด้านนอก อันนี้ก็จะจุได้ประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คนนะคะ ด้านนอกนี่ หกสิบ คนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอเข้ามาด้านในปุ๊บ ก็จะเป็นห้อง เอ่อ ที่ที่เล่นดนตรีของสามีนะคะ เวลามี เอ่อ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้นะคะ เราก็จะเล่นคอนเสิร์ตตรงนี้นะคะ สามีก็จะมีวงของเขานะคะ มีสองวงด้วยกันนะคะ เป็นวงเพื่อน แล้วก็อีกวงหนึ่งเป็นวงที่ใช้ทำมาหากินนะคะ เป็นงาน งานอดิเรกของเขานะคะ ก็คือมีทุกอย่างค่ะ มีกลอง มีกีตาร์ มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะ จริงๆ ถ้าเอาเก้าอี้มาตรงนี้ก็จะจุคนได้อีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศห้องข้างในนะคะ ห้องข้างในก็สามารถเข้ามานั่งได้เหมือนกันนะคะ ก็จะทำเป็นเก้าอี้นะคะ ให้คนนั่งนะคะ นั่งแล้วก็นั่ง เอิ่ม ชมดนตรีดูดนตรีได้ด้วยนะคะ นี่บรรยากาศด้านในนะคะ อันนี้ก็จะมาอีกในลักษณะรูปแบบหนึ่งก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นแบบ เอิ่ม อะไรนะ บาร์หรือว่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ทุกๆอาทิตย์นะคะ เพื่อนสามีแล้วก็วงของเขาก็จะมาเล่นดนตรีที่นี่นะคะ มาซ้อมดนตรีกันที่นี่นะคะ นี่ข้างบนก็จะเป็นไม้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นจุด เอิ่ม กินแบบว่า เป็นเปียโนเก่าของสามีนะคะ แต่ว่าเขาเอามาทำเป็นแบบว่าวางเป็นจุดช็อตของ ของ เอ่อ เวลาคนที่เขามาปาร์ตี้นะคะ ก็คือสามารถยกดื่มยกดื่มได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มที่สามีทำเอง และพวกนี้ก็จะเป็นกีตาร์ของเขาทั้งหลายนะคะ เป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ นี่ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องทำความอุ่นข้างในเหมือนกันนะคะ เป็นเตาผิงของเขานะคะ ก็จะมีหมดเลยนะคะ คีย์บอร์ดนะคะ มีกลองนะคะ มีกีตาร์ มีเบส มีไมค์นะคะ คือเครื่องเสียงนี่เห็นไหมคะกระหึ่ม พร้อมสำหรับงานคอนเสิร์ต เหมือนเป็นคอนเสิร์ต เหมือนเป็นร้านอาหารที่แบบว่าเป็นร้านอาหารแบบว่าเล่นคอนเสิร์ตสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับผู้ชมนะคะ นี่ข้างในนี่ก็จุได้อีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนั่งแล้วก็ยืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้อง party room ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังนึงหลังนึงอะค่ะ เขาก็จะสามีก็จะเอาได้รับมรดกมาจากพ่อนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นห้องปาร์ตี้ของนางค่ะ นี่บรรยากาศของบาร์นะคะ เดินออกมาก็จะเจอบาร์แล้วก็ ประตูด้านนอกนะคะ นี่ตอนนี้ก็วันนี้นะคะเราก็จะมีการจัดปาร์ตี้กันนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า brunch นะคะ ก็คือเป็นจัดกินให้เพื่อนมากินอาหารเช้ากับอ่ะโอ้ยอาหารเที่ยงกับอาหารบ่ายรวมกัน อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงรวมกัน เขาก็จะเรียกว่า brunch นะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เขาจะมามามากันที่นี่นะคะ น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ คือของของเราก็คือจะซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ให้สถานที่นะคะ ให้คนมาให้คนมามากินที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ให้เครื่องดื่มนะคะ ซื้อเครื่องดื่ม แล้วเปิ้ลก็ซื้อเป็นองุ่นนะคะ ซื้อเป็นองุ่น ซื้อเป็นองุ่นมาให้ให้ให้คนที่เขามา แล้วก็สามีเขาทำเป็นทีรามิสุนะคะ ทีรามิสุทำเองนะคะ สามีนางเก่งค่ะ เป็นคนทำกับข้าวเก่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีรามิสุของของสามีนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง นางเอามาตั้งไว้แล้วแหละ ทีรามิสุของ คุณสานะคะ ดูในนี้มันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสวย นี่นะคะ นี่ทีรามิสุของนางนะคะทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ โอเค ก็ทำตามสัญญาแล้วนะคะ พาทุกคนมาดูห้องปาร์ตี้